นี่ว่าให้พนักงานทางราชการ แต่ว่า ไม่ใช่โดยตรง
โตมา
ใช้รัฐบาลไม่มีใครข้าวกินเลย แต่แยก
มา
มาล้างคน ได้ไหมนะ ได้ไหม แต่ต้องบอกว่าที่ปาก
จะรู้ไหม
ในกระบวนการของการการผู้นำไม่มีใครรู้
น้ำซุป
ความระเบียบความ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 อ้างถึงระเบียบ
ไม่
แล้วว่าจะถ่าย
มันใหม่
ในถ่าย
อีกอะไร
เออ
ทำไม
เป็นเป็นเสีย
จะใส่ไม่ได้
มันได้หลุดออกจาก
เราจะชอบ
เป็น
เป็นไงคะอ่าประเมินตนเองเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เรายังเบรกอยู่เหรอคะ ประเมินเบรกอยู่แล้วให้ตรวจสอบตนเองก่อน แต่แต่เคยเห็น การทำนายกรุ๊ปเลือดแล้วใช่ไหมคะ เคยรู้อยู่ใช่ไหมคะว่าเลือดกรุ๊ป โอ จะเป็นยังไงกรุ๊ป เอ กรุ๊ป บี กรุ๊ป เอ บี เป็นยังไง เคยประเมินตัวเองไหมคะ เคยรับรู้ไหมคะ เราประเมินตนเองเพื่ออะไรนะคะ เพื่อให้รู้ว่าเรามีหรือไม่มีนะคะ มีหรือไม่มีอะไร แล้วถ้าใครเลือกกรุ๊ป โอ นะ เป็นผู้นำ
อุ้ยถูกต้องเลย
<laughs> เป็นผู้นำจริงจัง
หนูขอเปลี่ยนเลือดได้ไหม
ประหยัด
ประหยัดไม่ได้แปลว่าขี้เหนียวนะคะ
ประหยัดไม่ใช่ขี้เหนียวนะ ประหยัด <laughs> มีความรับผิดชอบ อันนี้กรุ๊ป โอ นะ กรุ๊ป โอ ไหนอยากดูหน้ากรุ๊ป โอ จริงนอกจากผอ.แล้วมีใครอีก <laughs> อาจารย์เองก็กรุ๊ป โอ นะ กรุ๊ป โอ อ่ากรุ๊ป เอ ไหนดูหน้ากรุ๊ป เอ หน่อยสิ มีคนเดียว
มีคนเดียว คนเดียว
มีเหตุผล ขยันหมั่นเพียรเอาใจใส่นะคะ
ไหมอ่ะไหม
ไม่
ไหม
เขาเขาเขาจะปรับเขาจะเอามาจากคนส่วนใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าเราเป็นคนส่วนใหญ่หรือส่วนน้อย <laughs> เราเป็นหนึ่งในร้อยหรือหนึ่งในล้านนะต้องดูนะ อ่ากรุ๊ป บี ริเริ่มสร้างสรรค์ ยืดหยุ่นเสียสละ เสียสละนี่เดชาธรนี่ยกให้เลยนะ
ไม่สละ
เสียสละ ถ้าให้ออกบริการนี่เล่นกับเด็กเนี่ยโอ้ไม่ใช่เล่นเด็กนะเต้ย
เติมกลับก็เป็นเติมกลับ
ดูแลเล่นกับเด็ก
ไหมคำเชื่อมคำเชื่อมมีความหมายมากเลย
นะคะ ถ้าตกไปคำหนึ่งมันก็อย่างว่าเนาะ เอ บี เป็นมิตรกับทุกคนอดทนซื่อสัตย์
มีไหมแถวนี้
นะคะ ก็ต้องดูว่า คือคือถ้าใคร ทำนายแล้วมันตรงก็ดีไปนะคะ ถ้าของใครยังไม่ตรงก็ไปทำให้มันตรงนะคะ <laughs> ถ้าใครยังไม่เป็นไปตามคำทำนายเนี่ย ถ้ารู้ว่าตัวเองเลือกกรุ๊ปไหนก็ไปทำตามนี้แหละนะคะ
ปรับตัวให้ตรงกับ
ปรับตัวให้ตรงกับกรุ๊ปเลือดนะคะ เอาเวลาไปหาหมอดูพอหมอดูบอกว่ามีความทุกข์คุณก็บอกว่าค่ะก็มีความทุกข์ใช่ไหมเออก็เขาก็รู้อยู่มีความทุกข์ถึงไปหาเขายังไปสนับสนุนเขาอีกถูกต้องถูกต้องอยู่นั่นแหละนะคะ มีความทุกข์ ทีนี้มาดูก่อนว่า ทำเสร็จหมดหรือยังคะ ทำเสร็จหมดแล้วใช่ไหมคะ ส่งหรือยังคะ เอ่อก็ก็จริงๆแล้วลองลองมาดูนะคะ ลองมาดูว่า อันนี้อาจจะ อ่าอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่ที่เป็นบรรทัดฐานสำหรับคนอื่นนะคะ แต่ว่าจากประสบการณ์ที่ได้ทำงานในวิชาชีพอ่าของนี่มาในห้องสมุดมาเนี่ย ก็คิดว่านะคะ ก็คิดว่า มีทั้งกพมีทั้งหน่วยงานหลายๆหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยก็พยายามที่จะทำเรื่องสมรรถนะขึ้นมา แต่พอทำเรื่องสมรรถนะ ถ้าคนที่เป็นข้าราชการพลเรือนเนี่ยจะรู้เลยว่าเวลาเขาให้ประเมินสมรรถนะน่ะเขียนยาก เขียนยากเพราะมันเหมือนเป็นนามธรรม เอ่อไม่ได้เขียนในเชิงตัว เค พี ไอ ตัวชี้วัด มันมันเขียนยาก นี้ ก็ลองมาดูนะว่าคิดความคิดของอ่า ความคิดของอาจารย์เองเนี่ยคิดว่านะคะ ถ้ารายการประเมินเนี่ยคนที่เข้ามาอยู่ในงานห้องสมุดเนี่ย เอ่อหรืองานสำนักวิทยาเนี่ย ข้อที่หนึ่งที่ที่ควรจะมีความรู้เนี่ยคือเรื่องของจรรยาบรรณและจริยธรรมวิชาชีพ เอ่อเกณฑ์ขั้นต่ำ คือคือในในในเรื่องของความรู้เนี่ย จะให้ปานกลางไม่ได้ นึกออกไหมคะ สิ่งเหล่านี้ต้องมีนะคะ เพราะอยู่ในวิชาชีพแล้วเนี่ย ทำงานมามีมี ประสบการณ์ในการทำงานกี่ปีกันแล้วคะ อย่างน้อยสุดเนี่ยในนั่งอยู่ในเนี้ย อืม อืมแต่เขาก็ทำงานมาหลายที่ เพราะฉะนั้นก็บวกประสบการณ์ไปบวกกับหน้าตาไปก็
ต้องถามว่าพิญญาทำงาน
อ่า อภิญญาทำงานกี่
ยังไม่ถึงปีค่ะเจ็ดเดือน
อ่ายังไม่ถึงปีนะคะอ่ายังไม่ถึงปีนะคะ แต่ว่าคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานเนี่ย ก็ ควรจะนะคะ ในความคิดเนี่ยต้องมีความรู้ มีในเรื่องของจรรยาบรรณ ทีนี้เนี่ยปัญหาที่เราเจอก็คือจรรยาบรรณและจ